สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรวิทย์จำปาอ่อน ชื่อเล่นชื่อน้องไป วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน ค่า สิ่งที่ผมเรียนไปในรายคาบวิชา The Leader in Me ครับ ผมเรียนเรื่อง habit ที่สามคือ การทำสิ่งสำคัญก่อนครับ
แล้วเอ่อ habit ที่สามทำสิ่งที่สำคัญก่อนนี้น้องไปทำอะไรบ้างอะคะ
ผมกลับบ้านมาผมอาบน้ำครับ แล้วก็ หาอะไรทานรองท้อง หลังจากนั้น ผมก็อ่านหนังสือ ท่องคำศัพท์ ท่องสูตรคูณ จากนั้นผมก็พัก เช่น เล่นเกม ดูทีวี ขี่จักรยานครับ แล้วผมก็ ช่วยเอาน้ำ ใส่ตู้กับแม่ จากนั้นผมก็ อาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนครับ นี่คือการจัดเรียงลำดับ การในชีวิตประจำวันของผมครับ
อ่าดีมากครับลูกเก่งมากครับ อ่า ที่ใช้ habit ที่สามในการ มาอ่าทำกิจกรรมที่บ้าน ทำสิ่งที่สำคัญก่อนนะนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วจะให้แม่เซ็นอะไรให้ไหม
ครับ ขอบคุณครับ